สวัสดีครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องบ่าววัลย์นกต่อป่าภูเขาครับผม พบกับบ่าววัลย์อีกหนึ่งคลิปนะผมจะแตกต่างจากคลิปที่ผ่านมานะผมเนื่องจากคลิปที่ผ่านมาบ่าววัลย์ส่วนมากแล้วนะครับผมจะเป็นคลิปออกต่อนกให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผมแล้วก็เริ่มมีคลิปที่จะเปิดแบ่ง เฉลยนะผมแบ่งนกชำแบ่งนกฝึกนกต่อนะครับผมก็ต่อไปก็บ่าววัลย์จะได้ แบ่งนกนะครับผมเพราะว่าพี่ชายบ่าววัลย์นะครับผมเซียนตะโกสองล้อพาไปครับผม ก็เนื่องจากสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีแล้วผมอยากกลับไปอยู่บ้านบ้านนะครับผมก็ตอนนี้พี่ชายบ่าววัลย์ก็ไปอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ไปตั้งค่ายอยู่ที่นู่นอีกนะครับผมตรงนี้พี่ชายบ่าววัลย์ก็ให้บ่าววัลย์รับหน้าที่ดูแลนะครับผมดูแลบ่าววัลย์ก็เลย จำเป็นต้อง มาเปิดคลิปเปิดแบ่งด้วยนะครับผมเนื่องจากนกก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับผมก็มีค่า ใช้จ่ายนะผมเป็นค่าอาหารค่าอะไรประมาณนี้นะผมบ่าววัลย์ก็จะมีคลิปเปิดแบ่งนกผสมผสานกับการต่อนกให้ท่านผู้ชมได้รับชมเหมือนเคยนะผม นกนะครับผมวันนี้จะมีอย่างไรบ้างครับผมติดตามรับชมเลยครับผม เปิดหัวคลิปด้วย ผ้าคีริ้วห่อทองครับผมนกเรียกเจ้าวุฒโธนะครับผม มีคารมวันเพิ่งจะจับขึ้นจากกรงรวมประมาณสองอาทิตย์ครับ เสียงก็ยังไม่ออกเต็มที่นะครับผม ถ้าเสียงออกเต็มที่ความชัดเจนก็จะชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับผมก็รับชมคลิปเสียงเลยครับผม ได้เวลาสมควรเปลี่ยนกรง ก็พอดีมีกรงช่างจักรนะครับผมบ่าววันยังไม่ได้ใส่ตัวไหนอยู่นะครับผม นี่นะครับผมก็อย่างที่ว่านะครับผมนก ทีมงานนะครับผม ก็คือ บ่าววันก็นับถือเป็นพี่ชายท่านหนึ่งเลยนะครับผม ที่ต่อนกคัดนกมาให้บ่าววันนะครับ ก็คือลักษณะที่เคยพูดลงในคลิปนะครับผมนกที่ใส่ ทีมงานนะครับผมใส่ปลอกขามาให้นะครับผมจะมีของดีในตัวนะครับผมอย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็น นก เรียกเจ้าพุทโธนะครับผมมีคารมนะครับผม ฟังในคลิปดีๆนะผมมีลูกขัดมีจังหวะขัดอะไรให้ฟังนะผมมีเรียกคำกูคำนะครับผม บาวันถ่ายไว้กลางคืนนะผม ไม่ได้สับลงไปแต่ตัวนี้จะเป็นคารมเจ้าพุทโธเสียงตูฟังเพราะๆครับผมถามว่านกลักษณะนี้เลี้ยงทำนกต่อได้ไหมได้นะครับผมนกลงกระดิกปีกอย่างนี้นะครับผมถือว่าเป็นนกหมานนะครับผม ต่อก็ได้ฟังเสียงก็ได้ครับผมนกตัวนี้บ่าววันก็เปิดราคาเช่นเดียวกันนะครับผม รับประกันตรงตัวตรงปกนะครับผม ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ครับเดี๋ยวรับชม ตัวอื่นๆในค่ายครับผม เก่งแน่นอนครับผมแค่รออายุกง หรือว่าฝึกเลยก็ได้ครับ อายุกงมันเก่าครับผมอายุกงรวมมันเก่าเป็นสองปี นี่ก้อมคำหนึ่งชัดๆ ท่านผู้ชมก็น่าจะงงนิดๆนะครับผมการถ่ายทำบ่าววันตั้งกล้องไว้ กลางวันนะครับผมแล้วทีนี้บ่าววันถ่ายทำลำบากมากครับผมเนื่องจากวันนี้เป็นวันอาทิตย์วันหยุดนะครับผมก็มีการสังสรรค์เปิดเพลงนะครับผมก็บริเวณรอบที่เลี้ยงนกนะครับผม ก็เกิดปัญหาที่ว่าจะติดลิขสิทธิ์นะครับผมก็เลยบ่าววันก็ ตัดต่อค่อนข้างจะลำบากครับเดี๋ยวดูนกกันต่อครับผมก่อนอื่นก็ขออภัยท่านผู้ชมนะครับผมการถ่ายทำไม่ค่อยต่อเนื่องครับผม ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับผม ทีมงานใส่ห่วงขาไว้ให้นะครับผมห่วงขาค่อนข้างจะเก่าแล้วเพราะว่าอายุกรงรวมนะครับผม อายุกรงรวมหลายปีครับผม ก่อนที่พี่ชายบ่าววันจะได้ขึ้นไปเอาครับผมนกชุดนกกระเหลี่ยงนะครับผม ตัวนี้นะครับผมจะมีคูก้อมปนอยู่ บางยกครับผม บางครั้งก็มาสองคำสามคำนะผมสำหรับครูก้อม ส่วนครูก้อมอาจารย์ท่านไหนที่เรียกไม่เหมือนกันก็บ่าววันจะอธิบายคร่าวๆนะครับผมครูก้อมก็คือการครูคำเดียวนะครับผม ปกติครูโกโก้โกโก้แต่บทจะก้อมก็คือโกโก้โกโก้ กูอะไรประมาณนี้นะผมจะเป็นลักษณะคำเดียวนะครับผม สำหรับนกตัวนี้นะผมเป็นนกขันโยนหนึ่งกุกนะครับผม มีคารมนะครับท่านผู้ชมรับประกันคารมด้วยครับผม ขันโยนหนึ่งกุกแล้วก็ที่สำคัญครูครูทั้งวันครูบ่อยครับผมเป็นนกที่ครูค่อนข้างบ่อยบาวันเปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดครับผมโทรก่อนได้ก่อนครับผมเดี๋ยวดูตัวต่อไปครับ เดี๋ยวมาดูตัวกันใกล้ๆครับผม ตัวนี้เป็นสิวนะครับผมแต่บวันรักษาหายแล้วนะครับผม ครับขอบตาด้านขวาของนกนะครับผมเห็นไหมครับก็ยังมีแบบ รอยเดิมอยู่นะครับผม เป็นนกคูหนุนครับผม นกคูหนุนคูยังไงนะครับผม คูเหมือนเสียงเรียกนะครับผมกูฮกูกูฮกูกูฮกูแต่ว่าเป็นคูนะครับผม ตัวนี้จะเป็นนกคูหนุนครับ ตัวนี้อายุกรง ปีกว่าแล้วนะครับผมตัวนี้อายุกรงปีกว่า ดูตัวถัดมาครับผม ตัวนี้นะครับผม อายุกรงรวมอยู่ที่สองปีครับผมอยู่ในกรงรวมนะครับผม ก็วันไปนำเข้ามาแล้วก็ จับขึ้นกรงก็คูวันแรกเลยครับผม คูตั้งแต่วันแรกแล้วก็จดคูเลยครับผมนกตัวนี้นะครับ ก็ อายุที่ขึ้นกรงก็ ยังไม่นานครับผมแต่ว่าอายุกรงรวมสองปีนะครับอันนี้คือ ทำความเข้าใจให้ชัดเจนนะครับผม ก็ถามว่าฝึกได้ไหมนกประมาณนี้ก็ฝึกได้ครับผมแต่ว่าถ้าเป็นบาวันก็ ยังไม่ทำครับผม แต่ที่รู้ๆคือนกเก่งอยู่แล้วครับผม รอเขาอีกนิดนึงนะครับผม ย้ายค่ายไปก็รอให้เขาคึกจัดๆอีกนิดหนึ่งแล้วก็ค่อยๆทำครับผมไม่งั้นเสียนกครับผม ตัวนี้เป็นนกคูดีครับผม คูดีคูเยอะ และที่สำคัญนะครับผมเท่าที่ บาวันสังเกตนกนะครับผมนกตัวไหนจะดีจะหมานนะครับผม เวลานกป่ามาเห็นนกป่าปุ๊บตัวนี้จะคูรับเลยครับผมนกตัวนี้ จะคูจะเรียกดึงดึงดึงนะครับผมก็สไตล์นกต่อเลยครับผมตัวนี้ เหมือนเดิมนะครับผมที่เคยบอกท่านผู้ชมไว้ว่าตั้งกล้องถ่ายเสร็จแล้วมีเสียงเพลงเสียงอะไรเข้าผม ก็เลยไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันนะครับผมสำหรับนกสองตัวนี้นะครับผมตัวที่ไม่มีผ้าตาข่ายนะครับผมตัวที่ตาด้านขวาของนกนะครับผมที่เป็นสิวนะผมที่ว่าหายแล้วยังมีรอยอยู่นะครับผมตัวนี้จะเป็นนกคูหนุนครับผมคูหนุนออกชัดๆนะครับผมก็คูหนุนเกือบทุกยกนะครับผมกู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 นะครับจังหวะที่เขาคูหนุนนะครับผมแล้วก็เป็นนกคูหนาทั้งคู่นะครับผมที่ว่าสองตัวนี้นะผมเป็นนกคูหนาทั้งคู่นะครับผมแล้วก็รับประกันคารมให้ชัดเจนแน่นอนครับผม สำหรับนกสองตัวเนี่ยผมบ่าววันเปิดที่ราคาสองเท่านะครับผมไม่รวมค่าส่งนะครับผมศูนย์หกหนึ่งเก้าเก้าแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดครับรับชมตัวต่อไปครับผม
ก็มาดูความหล่อกันใกล้ๆนะครับผม ตัวนี้เป็นนกนำเข้าจากค่ายช่างจักรนะครับ วันที่บ่าววันไป ถ่ายทำค่ายช่างจักรก็ติดมาด้วยนะครับผม ตัวนี้ อาจารย์ช่างจักรเข้าพเนียดออกไปต่อได้เฉลยสี่ห้าตัวแล้วนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับบาวันก็น่าจะประมาณสองอาทิตย์ เขาขันครูตั้งแต่มาถึงนะครับผมแต่วันนี้ก็จะใส่พเนียดเล่นลองดูนะครับผม ก็ใช้ท่าไม้ตายครับผม จับเข้าเลยนะครับจับเข้าพเนียดเลยครับ ฝึกนกครับผมบางตัวก็ฝึกง่ายบางตัวก็ฝึกยากครับผม แต่ว่าสร้อยคอตัวนี้สวยนะครับผม เรียงซ้อนกันนะครับผม เรียงซ้อนกันสองแถวอย่างนี้สวยงามเลยครับ อันนี้ที่หอมหอมนี่บ่าววันพยายามแบบต้อนเข้าครับไม่ยอมเข้านะครับผม นานพอสมควรก็เลยตัดสินใจจับเข้ามาเลยปีกเย็นเลยครับผม เดี๋ยวให้พักหายตกใจนิดหนึ่งเดี๋ยวจะ เกี่ยวหน้าบ้านเล่นนะครับผม ตัวนี้จะเป็นนกอกล่องนะครับผม ขันโยนหลิวตันครับผมหลิวตันอกล่องนะครับผม ถ้าใครติดตามบ่าววันจริงๆแล้ว ก็จะมีคลิปที่บ่าววันไปต่อได้เฉลยหลังล่องนะครับผม สุดท้ายแล้วนกตัวนี้พอเข้ากรงมาเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงคือเป็นนกมงคลอกล่องที่ว่าล่องสวยมากครับผม และที่สำคัญนะครับ ขันโยนเป็นหลิวครับผม ขันโยนเป็นหลิวยังไม่ได้ยินหลุดกุกนะครับผม คู่เดียวแล้วนะครับผมตัวนี้
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบหนึ่งทุ่มนะครับผม ก็ได้เวลาอันสมควรนะครับผมบ่าววันถ่ายทำค่อนข้างจะลำบากนะครับผมแต่ความชัดเจนของบ่าววันนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม เอาเข้าในพระเนียดขันคูให้เห็นในพระเนียดชัดเจนนะครับผมตัวนี้นำเข้ามาจากบ้านช่างจักรกรงนกนครปฐมนะครับผมก็เป็นนกป่าเมืองกาญแหล่งนกดีเหมือนเดิมนะครับผมแหล่งที่เดียวนะครับผมเล็กแหล่งนกดีนะครับ บ่าววันก็บวกค่าน้ำมันนิดหน่อยนะครับผม นกตัวนี้บ่าววันเปิดที่ราคาสามเท่านะครับผมเห็นกันชัดเจนนะครับผมขันคูในพะเนียดให้เห็นกันชัดๆนะครับผม ทั้งๆที่บ่าววันเอามือนะครับผมกำเข้าพะเนียดเลยนะครับก็อยู่ประมาณนก ประมาณเรียกว่านกฝึกนะครับผมแต่ว่ามันมีของดีครับผม ผมบ่าววันก็ถามว่านกฝึกทำไมบ่าววันเปิดแรงจังนะครับผม บ่าววันมองนกไม่ใช่มองที่ นกฝึกต้องราคานี้ราคานี้นะผมมองความสามารถความพิเศษของนกนะผมก่อนที่จะนำเข้ามาจากบ้านช่างจักรบ่าววันได้สังเกตแล้วนกตัวนี้คูเยอะมากคูเยอะคูหนาคูยาวครับผม หิ้วไปไหนครับผมหิ้วไปไหนเอาไปจิ้มตัวไหนนี่คูคูดีครับผมนกตัวนี้ย้ายเข้ามาก็คูไม่เลิกครับผมบ่าววันบวกนิดหน่อยครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมสนใจนะครับนกป่าเมืองกาญนกป่าภูเขาสูงเมืองกาญแหล่งที่บ่าววันนำมาเล่นนะครับผมมีคารมอย่างที่เห็นในคลิปชัดเจนนะครับผมบ่าววันยังมีอยู่นะครับผม เริ่มต้นนะครับผม ตัวเดียวก็แบ่งได้ครับผมตัวละ สามร้อยนะครับผม รับเป็นคู่คู่ละห้าร้อยนะครับผมสำหรับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า แปด เจ็ จ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์หกหนึ่งเก้าเก้าแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เท่านั้นนะครับผมสนใจนกชำนะครับผมนกชำขึ้นกรงขันแล้วคูเดี่ยวแล้วนะครับผมนกชำบ่าววันต้องคูเดี่ยวแล้วบางตัวนี่จดคูนะครับผมบ่าววันก็ยังเรียกว่านกชำนะครับผม เน้นให้มานั่งดูนะครับผมจะได้ชัดเจนนะครับผมแต่เชื่อมั่นในบ่าววันก็โทรมาและให้บ่าววันส่งให้ได้นะครับผมรับประกันตรงตัวตรงปกนะครับผมถ้าไม่เป็นอย่างที่บ่าววันพูดคืนเงินทุกบาททุกสตางค์ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผมก็ เป็นกำลังใจให้บ่าววันด้วยนะครับผมด้วยการกดติดตามนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมกดไลค์นะครับผม สำหรับท่านผู้ชมที่ เอฟ ซี ขาประจำก็ขอขอบคุณ มากๆนะครับผมเหมือนเก่าเหมือนเคยนะครับผมโทรมาเล่นโทรมาพูดคุยหรือว่า add ไลน์โทรมา add ไลน์นะครับผม ทักมาพูดคุยได้นะผมบ่าววัน ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการต่อนกนะครับผมหรือว่าแม้กระทั่งตัวนกนะผมถ่ายทำให้ชัดเจนให้เห็นกันจะๆนะครับผมว่านกตัวนี้ลักษณะนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะอำลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ